They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential.
สวัสดี ครับ เจอกัน
The grind is all in your mental.
กับ เป็นอี พี นะครับกับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับวันนี้ก็มาทำการรีวิวปืนนะครับวันนี้ก็มี GLOCK มาหนึ่งตัวรีวิวให้ดูกันนะครับมาดูกันว่าตัวไหนนะครับโอเคนะครับอันนี้ปืนเคลียร์เรียบร้อยนะครับผมทำการเคลียร์ปืนก่อนการถ่ายทำเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวร่างกายในทางที่ปลอดภัยนะครับแม็กไม่ได้ใส่นะครับโอเคนะครับปืนเคลียร์นะครับขออนุญาตนะครับอ่านี่เลยไม่มีลูกนะครับเคลียร์เรียบร้อยเนาะอ่ะมานี่นะครับตัวปืนเต็มๆนะครับตัวนี้ก็คือ GLOCK สี่สิบห้านะครับนี่ครับ GLOCK สี่สิบห้านี่ไม่ใช่ขนาดสี่สิบห้าไม่ไม่ใช่ขนาดสี่สิบห้านะครับ GLOCK สี่สิบห้าคือปืนขนาดเก้ามมนะครับซึ่งอ่าเขารวมข้อดีใน GLOCK สิบเจ็ดกับ GLOCK สิบเก้ามารวมกันนะครับเป็นติจะใกล้เคียงกับ GLOCK สิบเก้า เอ็กซ์ เนี่ยครับตัวนี้ก็นะครับลำกล้อง สี่จุดศูนย์สอง นิ้วนะครับตัวปืนเนี่ยหนักหกร้อยกรัมโดยประมาณใส่ลูกแล้วจะอยู่ที่ประมาณแปดร้อยกรัมนะครับลูกนะครับแมกกาซีนนี่สามารถบรรจุได้สิบเจ็ดนัดนะครับตัวนี้ความพิเศษของเขาเนี่ยทางด้านบนเนี่ยจะคือทุกอย่างเนี่ยจะเป็น GLOCK สิบเก้านะครับส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็น frame ขนาด full size นะครับหรือว่าขนาด GLOCK สิบเจ็ดนะครับโดยประมาณนะครับก็จะได้ frame เนี่ยที่ยาวขึ้นมาหน่อยนะครับตัวนี้นะตัวนี้โดยรวมก็เอาข้อดีของ GLOCK Gen ห้านะครับมารวมอยู่นี้นะครับอย่างเช่น serration ด้านหน้านะครับมี serration ด้านหน้าไว้จับขึ้นลำนะครับนี่นะประมาณนี้นะครับนี่ขึ้นลำด้านหน้านะครับนะแล้วก็ serration ด้านหลังนะครับอ่า นะครับมิติต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็มีนะครับรางไว้ติดอุปกรณ์ติดไฟฉายนะครับ แล้วก็ศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับ เป็นศูนย์เตี้ยธรรมดาศูนย์ low profile ไว้ยิงต่อสู้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับด้ามนะครับเป็นของ GLOCK สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็จะมี serration นะรอบด้านเป็นปุ่มนะครับ ประมาณนี้นะครับมิติตัวปืน undercut ทำให้ grip ปืนสูงได้นะครับ ก็เรียกได้ว่ารวมข้อดีของอ่า Glock ใน Gen ห้า นะครับมาไว้ในตัวนี้เลยครับ เดี๋ยววันนี้ก็ทำการยิงเป้าแม่นยำดู แล้วก็ยิงต่อเนื่องลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ สวยๆเนาะนี่นะครับ โดยรวมก็ โอเคนะ ซึ่ง Glock เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องอ่า ergonomic มือแล้วว่าเขา perfection ที่สุดนะครับในบรรดาปืนโพลิเมอร์เนาะก็ มาดูวันนี้ Glock จะสมชื่อที่เขาเคลมไว้ว่าเป็นอ่า perfection ไหมครับตรงนี้เลยนะมาลองดูกันว่าการยิงจะเป็นยังไงนะครับ โอเคสำหรับตัวปืนต่างๆเนี่ยผมคงไม่ได้มีอะไรมากมายเพราะว่าคุ้นเคยกันอยู่แล้วใน Glock นะครับอ่ะมาลองยิงกันเลยครับไปกัน โอเคครับก็จะทดสอบเจ้าตัวนี้นะครับ GLOCK สี่สิบห้า นะครับด้วยลูกนะครับนี่ เอฟ เอ็ม เจ นะครับ เอ็น อาร์ ซี หัว ร้อยยี่สิบสี่ เกรนะครับอ่ะมาลองดูกันนะครับนี่เลยมา ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคยิงจบนะครับเคลียร์ปืนไปดูเป้ากันนะครับ มา เป้าชุดนี้จะเป็นยังไงกันนะครับโอ้โห กลุ่มดีนะครับนี่เลยนะครับ กลุ่มอยู่ที่ หนึ่งนิ้วเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับกลุ่มดีมากนะครับทุกคน นี่นะครับกับปืนกระบอกนี้นะครับ อ่ะให้ดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ สักครู่เนาะ อ่านี่นะครับกลุ่มอยู่ที่หนึ่งนิ้วเท่านั้นเอง เป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำเอามากๆนะครับ อันนี้ผมยิงหลุดไปหนึ่งนัดนะครับด้านล่างแต่ดูกลุ่มเป็นหลักนะครับเพราะว่าตัวปืนกระบอกนี้นะครับนี่ นะครับ เพิ่งรับมาเลยยังไม่ได้ทำการปรับตั้งนะครับ อ่านี่ครับ เป็นกลุ่มที่ใช้ได้เลยครับนี่เลยนะครับ ยิงกลุ่มเนี้ยนิ้วเดียวเลยนะครับนี่ถ้าขยับขึ้นมาอีกตรงกลางตรงนี้นะครับก็จะได้คะแนนเต็มนะครับ ก็คือขยับนิดนึงนะครับมาตรงกลางก็ได้ห้าสิบคะแนนเต็มเลยนะครับกับปืนกระบอกนี้เนาะ GLOCK สี่สิบห้านะครับ ยิงเป้าความแม่นยำจบไปแล้วครับต่อไปก็จะทำการยิงต่อเนื่องเราดูอาการติดขัดของปืนว่าเป็นยังไงบ้างปืนใหม่ๆยิงด้วยลูกซ้อมเนี่ยจะติดขัดไหมเมื่อสักครู่ยิงทดสอบเป้าด้วยลูกจริงแล้วไม่ติดขัดโอเคแถมแม่นยำ แม่นยำมากๆนะครับมาดูเป้านี้กันว่าจะเป็นยังไงนะครับความแม่นยำผ่านแล้วต่อไปยิงเร็วขึ้นมาหน่อยจะเป็นยังไงบ้างอาจจะไม่เร็วมากนะครับอาจจะยิงต่อเนื่องให้ดูเฉยๆนะว่าเป็นยังไงครับโอเคครับ มาลองดูกัน ลูกซ้อมนะครับเดี๋ยวบรรจุที่ สิบนัดเลยนะครับแล้วก็ ลองยิงดูนะครับ ลูกซ้อมนี่เป็น เอ็น อาร์ ซี นะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าเกรลูกซ้อมนะครับ นะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค นะครับผมจะไม่บรรจุไว้เนาะลองดูกันเลยมา ก็อาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับก็ค่อยๆยิงไปเนาะวันนี้ก็เราลมหน่อยเป้าอาจจะแกว่งๆหน่อยนะครับ มา สามสองหนึ่งนะครับ โอเค ตัวปืนทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับ นะ ส่วนโซนที่ได้ก็ยิงอยู่ตรงโซนที่ค่อนข้างที่จะน่าพอใจนะครับไปดูโซนในการยิงกันนะครับกับเป้ารูปคนยิงมาประมาณนี้นะครับก็ยิงเผินๆไปเลยนะครับ อ่ะนี่นะครับ สิบนัด อยู่ที่ประมาณนะครับนี่เลยนะครับอยู่ในโซนนี้เลยนะครับ เข้าทั้งหมดนะครับนี่เลยไม่หลุดโซนขวดนะครับนี่เลย นะครับ เป็นตัวปืนที่ค่อนข้างที่จะ โอเคดีมากเข้าไม้เข้ามือดีนะครับในการใช้งานนะครับ อ่ะครบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอยู่ในโซนทั้งหมดนะครับนี่เลย อาจจะมีแบบแอบกระตุกไกลไปบ้างนะครับนิดนึงนะเพราะว่าผมว่าชินกับการยิงเร็วก็มาลองยิงเร็วให้ดูนิดนึงนะครับยิงต่อเนื่องให้ดูนะครับอาจจะไม่ถึงกับเร็วมากนะครับ โอเคขอบคุณครับก็ยิงจบไปแล้วครับสำหรับ GLOCK สี่สิบห้าตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นปืนที่ดีอีกหนึ่งกระบอกของ GLOCK เลยก็ว่าได้นะครับเท่าที่ยิงดูนะการจับเนี่ยถนัดมือนะครับแล้วก็การยิงการเล็งเนี่ยใช้ได้เลยนะครับเมื่อสักครู่ก็ลองในการยิงนะครับ อ่ะดูนะครับอันนี้ยิงเป้าแม่นยำเนาะ ยิงเป้าแม่นยำลองดูนะครับนี่ ปุ่มกระสุนนะครับอยู่ที่หนึ่งนิ้วเท่านั้นเองนะครับอันนี้สี่นัดเรียงเรียงกันมาเลยแล้วก็หลุดมานัดหนึ่งนะครับไม่อยากทดลมนะแต่มันก็ลมหนิดหน่อยครับ <laughs> ลมมันลมมันแกว่งเป้านิดนึงนะครับก็เลยหลุดมานัดหนึ่งเนาะที่เหลือก็น่าจะซ้อนอยู่ประมาณนี้นะครับนี่เลย อ่าประมาณนี้นะครับอันนี้คือยิงแม่นยำลองดูนะครับส่วนการยิงต่อเนื่องทดสอบอาการติดขัดเนาะยิงด้วยลูกซ้อมเนี่ยลูกซ้อมจะกินซ้ายหน่อยนะครับบอกไว้ก่อนเนาะ ว่าลูกซ้อมให้ลองดูก็ได้ลูกจริงของ เอ็น อาร์ ซี กับลูกซ้อมจะไม่เหมือนกันลูกจริงของ เอ็น อาร์ ซี จะยิงตรงส่วนลูกซ้อมจะกินซ้ายอันนี้ลูกซ้อมนะครับกินซ้ายได้หน่อยนะครับยิงก็จะอยู่ในโซนนะครับยิงต่อเนื่องมาประมาณนี้นะครับ โดยรวมก็ถือว่าเกาะกลุ่มดี พอสมควรนะครับใช้ได้เลยนะครับ โอเค ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับ GLOCK สี่สิบห้า นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีในตลาดนะครับก็ เอาง่ายๆก็คือเหมือน GLOCK สิบเก้า เอ็กซ์ นะครับแต่ในร่างที่เป็นสีดำนะครับแล้วก็ไม่มีหูแค่นั้นเองนะครับทุกอย่างมีติดต่อปืนนะครับนี่เลย นี่ นะ ใช้ดีนะครับลองแล้วนะครับโอเคส่วนใกล้น้ำเรื่องตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณห้าปอนด์เนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการทำคลิปไว้เท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ